ให้ผมเป็นผู้ช่วยของคุณนะป๋าครับ
ขอปฏิเสธ
เอ๋ ผมอยากปกป้องเมืองแห่งนี้ปราบมนุษย์แมงมุมแล้วช่วยเจ้าหญิงเสียงเพลงเหมือนอย่างป๋า
แปลงร่าง คนที่มีสิทธิ์ยิงคือคนที่เตรียมใจจะถูกยิงกลับแล้วเท่านั้น
นายคือเด็กแห่งโชคชะตาเหรอ
นายเป็นใครเนี่ย
โผล่หัวออกมาซะดีๆเจ้าหัวขโมย
จงตายอยู่ในทะเลนี้ซะ
เพราะเด็กคนนั้นเป็นอีกคนที่อาศัยอยู่ในเมืองฟูโตะเหมือนกัน ไปช่วยเขาซะ
ป๋าครับ
นายมีความกล้าจะร่วมทางไปกับปีศาจหรือเปล่า